เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราไปเรียนวันแรกเราจะก่อเรื่องอะไรดีวะ
เดี๋ยวกูพาไปกระทืบพวกบูรณพลดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอวะจัดไปกูอยากกระทืบคนอยู่พอดีเฮ้ยนั่นมันพวกประชาชื่นนี่หว่า
เฮ้ย ป้ายนี้ถิ่นพวกกูเว้ย ออกไปซะ
อ้าวอย่างนี้ก็สวยดีวะมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูสตาฟกนกเว้ย
กูไม่สนหรอกว่ามึงเป็นใคร กูมาสี่คน วันนี้มึงเละแน่
มึงไม่รู้ความโหดของกูซะแล้วเฮ้ยไอทีมานี่ดิ
เอาจริงเหรอวะเพื่อน
กูต้องทำให้แม่งดูซะหน่อยทำไมมันไม่แตกสักทีวะ
ไอ้เชี่ย มันทำอะไรวะนั่น
เดี๋ยวมึงเจอปากฉลามกู
มึงยังไม่พออีกเหรอวะเพื่อน
มึงก็ทำหัวแข็งๆหน่อยดิวะขวดมันไม่แตกเนี่ยเออได้สักทีเว้ยทีนี่แหละมึงเจอกูแน่เป็นไงไอ้สัตว์กูโหดไหม
เฮ้ย เอาไงดีวะ แม่งโหดชิบหายเลย กูกลัวว่ะ
หนีกันเลยดีไหมเพื่อน
เฮ้ย แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย
เฮ้ยเหมือนมันจะไม่หนีว่ะ
มึงจะทำอะไรวะเพื่อน
กูจะยิงมึงโชว์มันซะหน่อยเชือดไก่ให้ลิงดูแม่งไม่กลัวกูเลย
เฮ้ย แม่งจะทำอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูไม่อยู่แล้ว วิ่งเร็ว ไปไป ไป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 
กูบอกแล้วอย่าบังคับให้กูต้องทำแบบนี้วิ่งหางจุกตูดเลยสิพวกมึง